สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 026879999
พูดคุยพร้อมกันเช่นเคยนะครับกับทางด้านของคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion and Futures ครับคุณพวรรณ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพัฒดลค่ะ
ครับเราเห็นได้ว่าตัวราคาทองคำนะครับวันสองวันนี้มีการปรับตัวบวกขึ้นพอสมควรเลยนะครับตรงนี้สาเหตุนี่มาจากตัวของ demand จากจีนหรือเปล่าครับ
ก็เป็นแรงซื้อของทางซีกเอเชียรวมทั้งจีนเป็นหลักนะคะ
ครับผม
แต่ สังเกตได้ว่าแนวต้านค่อนข้างที่ใหญ่เนี่ยอยู่ที่ 1,260 เนี่ย
ครับผม
ไปขึ้นไป test แล้วไม่ผ่านย่อลงมาแล้วเมื่อวานหลังจากย่อมาแล้วก็ยังไม่สามารถยืนอยู่เหนือระดับ
ครับผม
1,250 ได้ประเมินข่าวตั้งแต่ต้นสัปดาห์เราก็ประเมินว่าเป็น
ครับ
sideway จนกว่าจะมีการแถลงข่าวของ FOMC Minute Meeting หลังจากนั้นถึงจะดูได้ว่าทิศทางทองคำน่าจะเป็นเทรนขาขึ้นหรือขาลงค่ะ
ครับเพราะว่าถ้าดูเป็นรูปตัวของกราฟนะครับรายตัวของ4ชั่วโมงนี้ค่อนข้าง ไซด์เวย์ทีเดียวนะครับตรงนี้
ค่ะถ้าดูในราย
ครับผม
4 ชั่วโมงก็ดูย่อนะคะแต่ถ้าดูในรายวันเนี่ยโอกาสที่จะมีการปรับตัวก็ค่อนข้างที่จะมี
ครับผม
เพราะฉะนั้นที่สำคัญคือต้องดูค่ะว่าหลังจากประกาศแล้วเนี่ยอาจจะมีการทำให้ปรับเปลี่ยนทิศทางได้ แต่เราก็ยังประเมินว่าแนวรับใหญ่เนี่ยอยู่ที่ 1,230 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นรับที่ 1 และรับที่ 2 อยู่ที่ 1,220 ถ้าข่าวเนี่ยออกมาเหมือนกับครั้งที่แล้ว คืออาจจะมีการลดสิ้นปี เราก็ไม่ได้แตะรายละเอียดที่จะไปกดดันทองคำมาก ก็ยังเชื่อว่าอยู่ในกรอบ แต่เชื่อว่าข่าวที่น่าจะกดดันทองคำให้ย่อลงลึกๆเนี่ยน่าจะเป็นข่าวผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน เพราะ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นข่าวที่กดดันค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็น Non-Farm Payroll ที่มีปริมาณ ต่างกับที่คาดการเป็นหลายหมื่นคนนะคะ
ครับผม ครับตัวเลขตรงนี้น่าจะออกมาให้เห็นกันอีกครั้งประมาณช่วงไหนครับ
ก็หลังจาก แถลงข่าวของ FOMC ตอนตีหนึ่งก็จะมีการประกาศผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานตอนทุ่มครึ่ง
ครับ ครับผม
ต้องดูทิศทางค่ะว่าข่าวของ FOMC กับของ ผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานจะไปในทิศทางเดียวกันไหม ถ้าไปในทิศทางเดียวกันก็จะกดดันทองคำให้ลงค่อนข้างเยอะ
ครับ
แต่ถ้าไปในทางทิศทางที่สวนก็อาจจะมีการ
อื ม
rebound แล้วก็กดดันลงมาอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะทำให้ทองคำย่อลงไม่ลึก ประเมินว่าถ้า ผลออกมาเป็นข่าวที่สวนทางกันโอกาสที่ทองคำจะลงต่ำกว่า 1,200 ก็มีน้อย แต่ถ้าไปทางทิศทางเดียวกันโอกาสที่จะเห็น 1,180 ก็มีค่อนข้างสูงค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นบ่ายวันนี้ครับดูทองคำค่อนข้างไซด์เวย์ทีเดียวนะครับกลยุทธ์ทำยังไงดีครับ
ก็ไปที่จุดแนวต้านก็ยังแนะนำนักลงทุนให้ทยอยขายออกมาก่อน
ครับ
แล้วส่วนที่จุดแนวรับแต่ละจุด รับที่ 1,230 1,220 ก็อาจจะทยอยซื้อด้วยปริมาณที่ไม่เยอะมากนะ แต่ถ้าลงมาจนถึง1,000เห็น
ครับ
1,200 ตรงนั้นน่าจะเป็นจุดที่จะทยอยสะสมได้ค่อนข้างดี เพราะเชื่อว่าถึงลงก็มีโอกาสที่จะ rebound
ได้ครับคุณพวรรณ์ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับและนี่คือภาพรวมการลงทุนในทองคำนะครับเราเห็นได้ว่าช่วงนี้ราคาทองคำค่อนข้างเป็น sideway ทีเดียวนะครับทางด้านของ YLG ยังคงประเมินสถานการณ์นะครับยังคงรอความชัดเจนเกี่ยวกับประเด็นของ FOMC ที่จะมีให้เห็นกันนะครับนอกจากนี้ยังมีตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานนะครับฝากฝั่งของสหรัฐซึ่งจากที่ดูไปในอดีตนะครับประมาณ 2-3 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยกลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่กดดันภาพรวมการลงทุนทองคำพอสมควรตัวอย่างอย่างเช่นศุกร์ที่แล้วที่ Non-Farm Payroll ประกาศออกมาก็ปรับตัวลดลงไป 3% เลยนะครับเพราะฉะนั้น 2 ตัวเลขนี้หากออกมามีแนวโน้มสอดคล้องกันนะครับส่งผลให้เห็นถึงตัวของทิศทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้นของฝากฝั่งสหรัฐอาจจะเป็นหนึ่งปัจจัยกดดันนะครับทำให้ไปทดสอบแนวรับที่สำคัญได้อาจจะลงไปได้ลึกถึง 1,180 เหรียญเลยนะครับกลยุทธ์ในการลงทุนบ่ายวันนี้ครับช่วงที่การเคลื่อนไหวเป็นกรอบแบบ sideway เมื่อราคาทองคำขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับอาจจะเป็นการขายเพื่อทยอยปิดความเสี่ยงแต่หากมาทดสอบแนวรับนะครับที่ 1,230 อาจจะซื้อในปริมาณที่น้อยนะครับและหากลงไปถึง 1,200 เหรียญก็เป็นจุดที่อาจจะเข้าทยอยสะสมได้เพราะว่าตรงนั้นเป็นแนวรับสำคัญที่น่าจะเกิดการ rebound ขึ้นในช่วงอนาคตใกล้ๆตรงนี้ครับนี่คือภาพ